สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ กานต์หมดหนทาง ประกาศขายที่ดินถูกๆ หลัง เสก โลโซ ขนลูกหนีตอนหลับ กานต์วิภากร หมดหนทาง ประกาศขายที่ดินราคาถูกๆ ลั่นต้องการใช้เงิน หลัง เสก โลโซ ขนลูกหนีตอนหลับ โอด สภาพใส่เฝือกอยู่อย่างลำบาก ปัญหาของการเสือ สองแม่ลูกของครอบครัว สุขพิมาย ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะซาซาลงไปบ้าง ทำให้แฟนคลับ เสก โลโซ หรือเสกสรรสุขพิมาย แอบใจชื้นว่าคงปรับความเข้าใจกันได้แล้ว หลังจากเมีย เสก โลโซ ออกมาแฉน้องเดียแฟนเสือว่าโกงเงินถึง 20 ล้าน พร้อมทั้งบอกว่าลูกชายคนโตหลงน้องเดียเกินไป ล่าสุดกลับเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อกานต์วิภากรภรรยาของ เสก โลโซ ได้ไลฟ์สดพูดถึงปมทะเลาะดีมแฟนเสือเศรษฐการ ลูกชายทั้งน้ำตา พร้อมกับบอกว่าเสกช่วยลูกขนของหนีออกจากบ้าน ในตอนที่ตัวเองหลับอีกด้วยสำหรับปัญหากับดีมแฟนลูกชายการ เป็นปัญหาสะสมมา 2-3 วัน โดยเธอลงรายละเอียดว่า ตัวเองนั้นสั่งซื้อของออนไลน์ไม่เป็น เลยให้ลูกๆ โดยเฉพาะดีมเป็นคนซื้อของให้ เพราะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน จะแนะนำได้มากกว่า พอถึงวันที่มีโปรโมชั่นต่างๆ ลูกๆ ก็จะตื่นเต้นกัน เป็นแม่เห็นก็มีความสุขกับลูกไปด้วย ที่เห็นเขารอไปเพื่อที่จะช้อปปิ้ง เห็นแล้วน่ารักดี มีความสุขไปกับพวกเขา เรากระทบกระทั่งกันทีละนิด แล้วการก็ฝากดีมซื้อลูกประคำ500 เส้น เพราะจะเอาไปถวายพระราหู ฝากดีมประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว แล้วการรีบ เพราะไปขอท่านไว้ และสัญญากับท่านว่าจะเอาสร้อยประคำข้อมือ ลูกประคำพระราหูมาถวาย500 เส้น ถ้าได้ในสิ่งที่ต้องการ ก็เลยเร่งเขาว่าหาให้แม่ได้หรือยัง แต่ก็ยังหาไม่ได้ จนวันหนึ่งเขาออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเสือ ออกไปไม่ถึง2 นาที การก็ไลน์ไปถามว่าอยากได้สร้อยข้อมือแล้วต้องใช้แล้ว เขาไม่ตอบการ แต่เสือทักมาเลยว่า ต่อไปนี้แม่อยากได้อะไร แม่บอกเสือนะ เดี๋ยวเสือซื้อให้หมดเลยซึ่งการก็โอเค แต่การไม่รู้ว่าดีมเขาจะอะไรกับการ พอทักไปอีก เขาก็ไม่ตอบ เสือก็บอกว่าอยากได้อะไรก็บอกเสือนะ ทุกอย่างทุกครั้งทุกเรื่องเลยนะ เดี๋ยวเสือซื้อให้เอง การเล่าว่าเธองง นี่คืออะไร ความหมายว่ายังไง ทั้งที่การไม่คิดอะไรเลย สั่งลูกสะใภ้ซื้อลูกประคำให้แม่ แต่เสือทักมาบอก เดี๋ยวเสือซื้อให้ ก็เริ่มงงว่าเป็นอะไรกัน การวิภากรเล่าต่อไปว่ามีวันหนึ่งดีมทะเลาะกับเสือขนของออกจากบ้านหมดเกลี้ยงการสงสารก็เลยอยู่เป็นเพื่อนลูกเพราะสงสัยว่าลูกทะเลาะอะไรกันถึงเป็นเช่นนี้แล้วไลน์ไปถามดีมตลอดถามเขาว่าเสือมีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าถ้าทะเลาะกันเรื่องนี้เดี๋ยวจะจัดการทำไมต้องถึงขั้นขนของออกจากบ้านจนหมดเกลี้ยงดีมก็บอกว่าไม่มีอะไร ถ้ามีเรื่องผู้หญิงจะบอกแม่คนแรก จากนั้นทั้งคู่ก็ดีกันแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแต่ก็เกิดเรื่องที่ไปโพสต์ด่าเพราะเขาอคติอะไรกับการก็ไม่รู้และทุกคนในประเทศไทยอคติอะไรกับการก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่การรู้และยอมรับตัวเองว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเพราะยิ่งถ้าเรื่องงานยุ่งๆจะพูดห้วนมากจะสั่งงานไม่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรถ้าเป็นเรื่องงาน แล้วถ้างานยุ่งๆมาทำงานช้าๆการไล่ออกหมดเลยจะทำคนเดียวถ้าทำไม่ทันใจจะจ้างให้เสียเงินแล้วยังต้องมาเสียสมองอีกที่ต้องจ้ำจี้จ้ำไช และการเป็นพวกเผด็จการไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะประเทศที่เป็นเผด็จการจะเป็นประเทศที่เจริญร่ำรวยและไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเพราะสิ่งที่การทำมันประสบความสำเร็จแล้วทำไมต้องเปลี่ยน ถ้าทำแล้วมาขัดกันทัศนคติแตกต่างกันก็ไม่คุยและไล่ออก และจะไม่ปรับปรุงตัวเพื่อใครทั้งนั้นเพราะการไม่ได้มีความผิดอะไรวิถีชีวิตของแต่ละคนมันต่างกัน หลังจากนั้นการไปเชียงราย3วันไปบ้านเสือแล้วคืนหนึ่งเสือออกไปข้างนอกก็ถามว่าจะไปไหนเสือบอกไปหาเพื่อนเดี๋ยวดึกๆกลับแต่หายไป3วัน การจึงโทรหาเสกบอกว่า3วันแล้วลูกยังไม่กลับการเลยอาละวาดเป็นสาเหตุที่การโพสต์ด่าเพราะวิธีนี้วิธีเดียวที่เขาจะกลับมา การเลยเดือดและเขาก็กลับมาจริงๆแต่คนที่ไม่รู้สันดานลูกการไม่รู้วิธีไหนจะเอาลูกอยู่หรือไม่อยู่การบอกเสกให้ช่วยมาเลี้ยงลูกแบบใหม่แบบเดิมไม่เลี้ยงแล้วจะต้องมีระเบียบ ไม่ให้เงินง่ายๆแล้ว เสือมาช่วยงานแม่แล้วจะให้ค่าขนมค่าทำงาน ไม่ให้เงินเฉยๆแล้วแต่พอการเผลอหลับพ่อลูกช่วยกันขนของออกไปทุกวันนี้การด่าเสกว่าเป็นคนผลักไสลูกออกไป ไปตามลูกกลับมาเป็นความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของการการเอาลูกกลับมาได้ แต่เสกช่วยลูกขนของออกไปข้างนอกตอนการเผลอหลับเสกคิดได้ยังไงให้ลูกออกไปอยู่ข้างนอก ทั้งๆที่ลูกเก่งๆอยู่จะเริ่มเลี้ยงใหม่จะพาสวดมนต์สั้นๆ และคุยกันขอให้เขาพาไปวัดจะไม่ใช้เงินแต่จะใช้กิจกรรมร่วมกัน แต่ยังไม่ได้ทำเลยเสกก็ช่วยขนเสื้อผ้าตอนการเผลอหลับ3วันการไม่นอนเพราะเฝ้าลูกแต่พอการเผลอหลับเสกช่วยลูกขนของออกไปหมดเลย ระหว่างนั้นการยังร้องไห้หนักก่อนจะต่อว่าเสกเธอเป็นพ่อเธอไม่เข้มแข็งเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวเธอต้องไปเอาลูกกลับมา เธอเป็นคนผลักไสช่วยกันขนของออกไปข้างนอก ขณะที่การใช้วิธีของการ ความผิดของเธอ เธอไปตามมาเดี๋ยวนี้เลย เอาคืนกลับมาทั้งสองคนลูกของการ นอกจากนี้ การยังไลฟ์อีก พร้อมแคปชั่นวุ่นวายมาก โดยบอกว่าตัวเองเป็นคนย้ำให้เสือและกวางไปช่วยเสกที่ศาลเมื่อวันที่ 18 มกราคม การต้องไปอีกบัลลังก์กลัวผิดพลาด เสกจะต้องไปอยู่ในเรือนจำ จะไม่ได้เจอหน้ากันอีก เพราะตอนนี้ห้ามเยี่ยม กลัวเสกซึมเศร้า พร้อมทั้งระบุว่าทางฝั่งป้อมกับดีม เอาคนตามมาคุมด้วย ผู้ชายคนนอกอีก2คนคอยสังเกตการณ์ทั้งนี้บอกว่านัดทางป้อมกับดีมจะมาไกล่เกลี่ยกัน ก็ไม่มา ลูกการบอกจะเอาเงินคืน10 ล้าน และบิตคอยน์และเซ็นมอบอำนาจโอนบ้าน เพราะตอนนี้การกับเสกไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในบ้านสักหลังเลย เป็นชื่อลูกหมด การกับเสกอาจจะต้องไปอยู่บ้านบางแค นั่งพูดกับเสก เราไม่มีกรรมสิทธิ์บ้านกันนะ เสกก็บอกว่าฉันก็ไม่มี ถ้าเขาไม่ใช่คนเดิม เราต้องไปอยู่บ้านบางแคกันไหมเสกตอนแก่ เสกก็ซึมๆ เรารักลูกเกินไป ทำอะไรพลาด เขาไม่ต้องการให้แม่ไปบำบัด ไม่ต้องการไกล่เกลี่ยอะไรเลย แต่สร้างให้เป็นข่าวขึ้นมา การไม่ต้องการเงิน10 ล้านกว่า แค่เซ็นมอบอำนาจบ้านไว้ แต่ไม่ต้องการเอาคืนหรอก ตอนแก่ การจะได้ยังมีที่อยู่ เงินสดหลายบัญชี เป็นชื่อเสือ กวาง 21 ล้าน ที่ดิน บ้านอีก3หลัง ก็ชื่อเขา เด็กๆ ไม่มีใครไลน์หาเสกเลย เพราะเสกไลน์ไปทวงเงิน10 ล้าน เสกเดือดร้อน พ่อต้องใช้เงินเรื่องคดี เขาบอกจะไม่คืน10 ล้าน ใครเป็นคนเสี้ยม ทั้งที่เสือพูดเองว่าจะคืน จีนจะให้แตะเอียลูก ก็ไม่รู้จะไปให้ที่ไหน ตอนนี้เตรียมสำนวนจะยื่นฟ้อง ดีมกับป้อมหลายกระทง ก่อนที่เธอจะระบุว่า ตอนนี้ไม่มีเงิน มีที่ดินเกษตรนวมินทร์ขาย150 ล้านมาซื้อเลย ต้องการเงิน ก่อนจะไลฟ์อีกครั้ง แคปชั่นว่า ไปให้ไกลสุดฟ้า ให้มันสาใจ ให้ไกลคนบางคน เล่าชีวิตตัวเอง สภาพใส่เฝือก อยู่อย่างลำบาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ